คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่แปด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ วันนี้แอดก็จะมีแนวทางมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนคุณแม่เจต ที่อยู่ก.ท.ม.นะคะท่านผู้ชม โทรมาแบ่งปันแนวทางอีกรอบนะคะเพราะว่าเป็นตัวเลขสูตรคำนวณนะคะ ก็คุณแม่ก็ทำไว้หลายสูตรนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะนำเสนอสูตรสองนะคะเพราะว่าสูตรสองก็เดินดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ กลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะก็เลย แบ่งปัน ให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเสียงคุณแม่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณแม่พร้อมกันเลยค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ อ๋อ
แม่เดินออกจากลำโพง
คือ คะ
แม่เดินออกจากตู้เพลงกัน
อ๋อจ้า คือวันนี้
เขาเปิดเพลงดัง
ค่ะคือวันนี้มีแนวทางมา มาใหม่อีกใช่ไหมคะแม่
ใช่อันนี้อันนี้มันมันจะเป็นสูตรเน้นบน
อ๋อสูตรตัวบนใช่ไหมคะ
ใช่เจาะบน
อ๋อ
บนแต่มันก็มาบนล่างแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเข้าบน
อ๋อค่ะ
นะ
จะให้เขียนว่า
จะให้เป็นแนวเป็นแนวทางไว้
จะให้เขียนว่าสูตรตัวบนใช่ไหมคะ
สูตรเน้นบน
สูตรเน้นบน
แต่มันก็บนล่างแหละ สูตรบนล่างเขียนอย่างนี้ก็ได้
อ๋อค่ะสูตรบนล่างเนาะ
จ้ะ
สูตร
เอาเลขเลขไอ ตัวตัวหลักมันเขียนตัวหลักไว้
ค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะศูนย์
ใช่เป็นเลขเด่น
ขีดด้วยไหมคะแม่ศูนย์
เขียนไว้เลยเป็นเลขบอกว่าเลขเลขหลักเลขเด่นเลขหลักนะศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้า หนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะแม่
จ้ะแล้วทีนี้ก็เอาเขียนเขียนตัวประกบ
ตัวประกบ
สองกับสาม
ตัวประกบ
มีสองกับสาม
มีสองกับสามค่ะ
แล้วก็มีห้ากับสี่
แล้วก็ห้ากับสี่ค่ะ
ทีนี้ก็เอาเอาห้าไปไปไปใส่ตัวตัวไอ้ศูนย์เก้าหนึ่งก็ใส่ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้า
อ๋อค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้าค่ะแม่
ใช่นั่นแหละถ้าถ้าเก้ามาถ้าเก้ามาก็ใส่เก้าเก้าสอง
ใส่เก้าสอง
เก้าสามมันก็ไปชนกับสูตรนั้นอยู่แล้วสูตรนั้นมันมีแล้วไม่ก็ไม่ต้องเอาตัวนั้น
ค่ะ
ทีนี้เลขไอ้สามตัวแม่จะจับสามตัวให้ห้าเก้าสี่
ค่ะ
เพราะมันเคยเข้า
ห้าเก้าสี่ค่ะ
จ้ะห้าเก้าสี่
ค่ะ
มีมีแค่นั้นแหละแล้วก็หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่ค่ะแม่
ค่ะโอเคมีมีแค่นั้นแหละแล้วก็ให้แม่ให้เน้นห้าหนึ่งกับห้าศูนย์
เน้นห้าหนึ่งกับห้าศูนย์อ๋อ วันนี้ก็มีคนให้มาเหมือนกันค่ะแม่ห้าหนึ่งกับห้าศูนย์ค่ะ
จ้ะ นี่สูตรแม่มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อค่ะ
อันนี้อันนี้สูตรนี้เข้าเข้ามาตลอดเหมือนกันเมื่อเมื่อกี้ก็เข้า
ค่ะ
เลขตั้งหลักอะศูนย์เก้าหนึ่งเลยจะไม่เคยหลุดเลยจะไม่หลุดถ้าไม่มีเลขสามตัวนั้นจะไม่จะไม่ถูกหวย
ค่ะอันนี้เลขหลักนะแม่นะ
ใช่เลขหลักเลขที่นั่นแหละเลขตัวเอาไปประกบก็มีห้าหนึ่งห้าศูนย์
เลขหลักค่ะ
เออมีหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าทีนี้แม่ให้เน้นที่ห้าหนึ่งกับห้าศูนย์
ค่ะ เน้นสุดคือห้าหนึ่งกับห้าศูนย์ค่ะ
เน้นเน้นสุดๆก็คือห้าห้าหนึ่ง
อ๋อ
ลองมาก็ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าก็ลองลองไว้แต่เน้นแค่นั้นจะจับคู่ให้เขาแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ เน้นสุดๆเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เน้นสุดๆคือห้าหนึ่งค่ะ แล้วก็
ใช่
รองลงมาก็คือห้าศูนย์เนาะแม่เนาะ
ค่ะห้าศูนย์ห้าเก้าซื้อกันกันไว้
ค่ะถัด ถัดมาก็ห้าเก้าค่ะ
ให้เล่นบนรางไว้
อ๋อ ให้เล่นบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ อันนี้ก็เดินดีมาตลอดใช่ไหมคะแม่
จ้าจ้า เดินดีสูตรนี้ก็เดินดีมาตลอด
อ๋อค่ะ
เดินดีมาตลอด
ค่ะแม่
นั่นแหละ
แล้วสามตัวเน้นตัวไหนคะแม่
แม่ชอบไอ้ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ก็เน้นห้าเก้าสี่เลยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า แต่ไอ อันอันที่แม่ให้ไปวันนั้นน่ะ มันส่วนใหญ่มันจะเข้าล่างไงเข้าล่างอันนี้มันจะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ ค่ะ
ไอ้สูตรเนี้ยแต่ต้องมาให้เห็นน่ะคอยดู
อ๋อค่ะ อันนี้ส่วน
แม่ชอบห้าหนึ่งนะ
อ๋อ
ไอ้สูตรเนี้ย
อัน อันนี้ส่วนมากจะมา จะมาบนอ๋อส่วนมากจะมาบนเนาะอ๋อ
มันจะมาบน งวดเมื่อกี้ก็ได้ ห้าสี่หก มันก็
อ๋อ
มา มาไอ้ห้าเจ็ดห้าไง
ค่ะส่วนมากจะมาบน
มาบนมันส่วนใหญ่มันจะเข้าบนไงแต่สูตรที่แม่ให้ไป
ค่ะ
เที่ยวก่อนนะมันส่วนใหญ่มันจะเข้าล่าง
อ๋อค่ะแม่
มันปุ๊กปุ๊กมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
อ๋อค่ะ ก็แม่ให้มาสองสูตรเนาะแม่เนาะ
ใช่อัน มันก็เป็นสูตรเดียวกันแหละแต่ทีนี้ว่าสูตรนั้นแม่กองแบบเด่นสุดๆเลยไงแบบคือเข้าชัวร์เลยไงคือเอาชัวร์
อ๋อ ค่ะ
อย่างน้อยๆก็ได้ล่างอ่ะแต่อันนี้มันมันจะได้บนไงคือแม่จะให้ได้ทั้งบนทั้งล่างไง
อ๋อ อ๋อ ค่ะแม่
ถ้าสูตรนั้นเข้าบนนะสูตรนี้จะอยู่ล่าง สูตรนี้
อ๋อค่ะ
มันเป็นสูตรเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าอันนั้นแม่แม่กองออกไปแล้วไงกองที่มัน
อ๋อ
คือไม่พลาดเลยไงคือจะต้องได้ทุกงวดไงฮัลโหล
ค่ะ ค่ะค่ะแม่ได้ยินค่ะ
ทีนี้ถ้าแม่จะจับแบบนี้มันก็จะหลายตัวไงมันจะหลายตัวหลายก็จริงแต่ว่ามันจะได้ทั้งล่างทั้งบนไง
อ๋อ ค่ะ อ๋อแม่ก็เลยแยกให้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ก็เลยแยกให้มันจะดูแล้วมันไม่ไม่หลายตัว
อ๋อ ค่ะแม่
แต่ แต่สูตรเอเอแม่จับให้ในสูตรนี้มันจะเน้นหลักห้าไงคือห้านี่
ค่ะ
ถ้าจับใส่ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าทีนี้ถ้าเกิดว่า
อ๋อ อันนี้
ไอ้สูตรนี้มันอยู่ล่างไอ้ตัวไอ้สามแม่ชอบสามเจ็ดกับสามเก้านะสูตรนั้นน่ะ มันจะอยู่บนไงเพราะมันมันแม่ดึงออกไปมันอยู่สูตรเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่าแม่กองให้คือไม่ให้พลาดไง ไม่ให้พลาดให้มาให้มันซื้อน้อยตัวไงถ้าแม่จะจับรวมกันแบบนี้มันก็จะได้เยอะตัวใช่ไหมทีนี้พวก
ค่ะแม่ ค่ะ
เอฟ ซี เขาก็จะ ดูแล้วมันเยอะก็ไม่ไม่กล้าจะเล่นไง
ค่ะแม่
นึกออกไหมจ้ะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
แต่ น่ะคือแม่แยกให้อย่างนี้คือมันจะได้ทั้งล่างทั้งบนถ้าเกิดหลักห้านี่มาบนนะหลักตัวนั้นเนี่ยจะขึ้นบนโอ้จะลงล่าง
อ๋อค่ะ
แต่ตัวนั้นน่ะสูตรนั้นน่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่ล่าง
อ๋อส่วนใหญ่จะอยู่ล่างเนาะ
แต่งวดที่ผ่านมาน่ะมันฟุกมันเข้าทั้งล่างทั้งบน
อ๋อค่ะ
แม่ก็ย่อออกไปจากสูตรนี้แหละ สูตรนี้คือคือสูตรเต็มไงสูตรเต็ม
ค่ะแม่
นั่นแหละมีแค่นี้
ค่ะแม่มั่นใจไหมคะแม่งวดนี้
แม่มั่นใจงวดนี้แม่ก็มั่นใจเหมือนได้ทั้งล่างทั้งบนแม่มั่นใจสูตรหลักห้าเนี่ยแม่มั่นใจคือห้าหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ห้าหนึ่งแล้วก็ไอ้ สูตรนั้นนะแม่แม่มั่นใจหลักสามแม่ว่าสามอยู่ล่างต้องเป็นสามเจ็ดกับสามเก้า
อืม ค่ะแม่ อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
มีแค่แต่มั่นใจแต่ถ้าสูตรสูตรที่แม่ให้ไปงวดก่อนนั้นน่ะที่ให้ไปคลิปแรกอ่ะ
ค่ะ
ถ้าสูตรนั้นมาล่างนะตัวตัวหลักห้านี่จะขึ้นบนทันทีแต่เพราะว่า หนึ่งไอ้ศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยมันต้องเข้าทั้งสองตัวงวดนี้มามาบนตัวหนึ่งมาล่างตัวหนึ่งไอ้เลขตั้งไอ้ตัวตั้งหลักไว้เนี่ยไอ้ศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
มันจะมาล่างตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่ง แม่ครัวเก้าจะอยู่ล่าง
อ๋อค่ะแม่
หนึ่งจะอยู่บน
อืม
ถ้าหนึ่งมาก็เป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าศูนย์
อ๋อ ค่ะ
แม่แม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะว่ามันต้องมาแบบนั้น
ค่ะแม่
ถ้าถ้าเกิดหลักห้ามาบน ไอ้หลักหลักที่คลิปก่อนนะแม่ของแม่มันจะอยู่ล่าง ถ้าคลิปนั้นอยู่ล่างตัวตัวหลักห้านี่จะลงล่าง
อ๋อ
แต่จะได้ทุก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 หลักอะที่จับไว้เนี่ย
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าอันไหนมันจะขึ้นล่างขึ้นบนเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะแม่
จ้ะ
ก็ลองดูเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละลองดูลองดู
ค่ะเพราะว่าเป็นงวดแรกเนาะแม่
แต่ ไม่ผิดหวังหรอก
จ้ารับรองไม่ผิดหวังใช่ไหมคะแม่
แต่ ไม่ผิดหวังไอ้สูตรนี้แม่ก็ให้วิ่งเก้าเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะวิ่งเก้าอ๋อ
มันมีมันศูนย์เก้าหนึ่งไงตัวกลางมันเป็นเก้าไง
เน้นเก้าเนาะแม่เนาะอ๋อ
ให้วิ่งเก้า เก้ามานะวันนี้เก้า
ค่ะ
ไม่คิด
ไอตัวประกบก็เน้นห้าใช่ไหมคะแม่
ตัวประกบ แม่เน้นห้าแม่ว่าห้ามาแน่นอนวันนี้
อ๋อค่ะ
ห้ามา นั่นแหละมีแค่สี่ตัวนั่นแหละตัวประกบอะถ้าเกิด
ค่ะ
เอามาประกบกันทั้งมันจะจะได้ทั้งหมดมันเก้าคู่ถ้าเราจับชนกันหมดนะนะมันจะได้เก้าคู่
อ๋อ ค่ะ
แต่ทีนี้แม่เจาะเอาไงแม่เจาะเอาที่ตัวตัวแม่ชอบไงคิดว่ามันจะมา
ค่ะ ก็เอาตัวเน้นๆเลยเนาะแม่เนาะจะได้ไม่ไหลหางค่ะ
ใช่แม่ก็เลยเจาะมาคือตั้งให้ไว้ดูว่างั้น
ค่ะ
จะได้เป็นแนวทางไว้เผื่อคลิปนะงวดหน้าจะได้
ค่ะ
ดูไว้ไง
ค่ะแม่
ดูสถิติไว้
จะได้มีโอ้ยทางงวดแรกเข้าก็มี เอฟ ซี ตามคุณแม่เพียบเลยแม่
ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
แต่นั่นแหละลองดูลอง
ค่ะก็ลองดูเนาะแม่เนาะ
แบบ จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะวันนี้ แอดก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง Channel นะคะแม่
จ้าจ้าสวัสดีจ้าขอให้ปังปังวันนี้เข้าทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ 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 ค่ะสาธุค่ะแม่ขอบพระคุณแม่มากค่ะแม่
จ้า เข้าสามตัว แม่ชอบไอ้ ห้าเก้าสี่
อ๋อค่ะ
โอเคจ้าจ้า
ก็งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังปังรวยยกช่องนะคะแม่
ดีจ้า อะไรนะคะ
งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังปังรวยยกช่องเลยค่ะแม่
จ้าจ้าจ้าสาธุ
ค่ะขอบพระคุณแม่มากค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ